ท่านประธาน ชมรมสหกรณ์ กับผู้เลี้ยงโคนม ครับที่เดินทางมาจาก ทั่วประเทศนะครับวันนี้ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านติดภารกิจมอบหมายให้ท่านอิทธิ มารับหนังสือนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องของการขอบคุณ ในเรื่องของมติครม.เมื่อมีการประชุมวันที่สามมีนาคม ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับโครงการ อาหารนะครับสำหรับเด็กนักเรียนในเรื่องของนมโรงเรียน ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาล นะครับโดยความคิดที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเป็นหลักนะครับ แต่พอระยะเวลามันเปลี่ยนไปนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ กลับกลายเป็นโครงการที่สนับสนุน ผู้มีกระตังมากกว่าพี่น้องเกษตรกร นะครับและครั้นตอนผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมกับอรรถกรเราก็ได้คุยกันว่าเราต้อง แก้มติครม.นะครับ ซึ่งจริงๆมติครม.ครั้งแรกนะครับ ในเรื่องของโครงการนมโรงเรียน ล้วนแล้วเป็นเรื่องของเกษตรกร แต่พอมีการเปลี่ยนแปลง แก้มาตลอดนะครับกลับกลายเป็นว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ล้มหายไปจาก ไปทีละรายสองราย ถ้าเท้าความไปนะครับ ผมถือว่าเป็นสมบัติของเสด็จ พ่อหรือพระบาทสมเด็จรัชกาลที่เก้าที่พระองค์ท่าน ได้ นะครับให้เกษตรกร มีรายได้โดยการเลี้ยงโคนมนะครับ ซึ่งก็จะมีการนะครับสนับสนุน องค์การที่เราเรียกว่าอสคนะครับในการจำหน่าย นมให้กับโรงเรียน แบบพิเศษซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับดังนั้น พอเราได้ข้อสรุปแล้วผมพยายามจะผลักดันเข้าครม.ในยุคที่ผมเป็นว่าการ แต่ท้ายสุดแล้วนะครับก็โชคดีของพี่น้องเกษตรกรที่พระท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้ความสำคัญ แล้วนำบรรจุเข้าในครม.เมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา โดยสาระสำคัญให้ความสำคัญในเรื่องของเกษตรกร สถาบันเกษตรกรนะครับสถาบันนะครับการศึกษาเป็นหลักนะครับอัตรานี่นะครับพรุ่งนี้จะมีการประชุม ที่เราเรียกว่าคณะกรรมการ นมและผลิตภัณฑ์นมหรือที่เราเรียกว่าปิวบอร์ด ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการท่านอิทธิรัฐมนตรีช่วยได้มอบนโยบายไปแล้วว่าอัตราส่วนจะมีการปรับเปลี่ยน นะครับซึ่งปรับเปลี่ยนในเปอร์เซ็นต์ที่เกษตรกรได้โควต้าสูงขึ้น
ครับพี่น้องครับวันนี้เราในนาม ชมรมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทย เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมทั้งประเทศนะครับ ก็มาขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีท่านสสนะครับ ที่ให้ความกรุณาภาคสหกรณ์ นะครับ แก้มติกรมครม เรื่องนมโรงเรียนนะครับให้ภาคสหกรณ์มีสิทธิเท่าเทียม ทั้งภาคสหกรณ์และรัฐวิสาหกิจและสถาบันการศึกษา นะครับเราจึงมาขอขอบคุณท่านนะครับเราเป็นเกษตรกรตัวจริงนะครับเป็นคนเลี้ยงวัวตัวจริงนะครับ เราก็รอวันนี้มานานแล้วครับท่านครับนะครับต่อไปนี้เกษตรกรในผู้ประกอบการในภาคสหกรณ์ ก็จะได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับผมในนามตัวแทนพี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมทั้งประเทศนะครับก็ขอขอบคุณท่าน นายกรัฐมนตรีด้วยครับท่าน นายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรกรและท่านธรรมนัสพรหมเผ่านะครับที่เอื้อเฟื้อกรุณา ให้พี่น้องภาคสหกรณ์นะครับ ได้โควต้า นมโรงเรียนนะครับ ที่ ด้วยความเป็นธรรมนะครับ ครับฉะนั้นเราในนามที่เกษตรกรทั่วประเทศที่มาวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านครับขอบคุณมากครับ